สวัสดีครับทุกท่านพบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ทางช่อง JJ Channel นะครับ เราจะพาเพื่อนๆมาสัมผัสความยิ่งใหญ่แห่งศรัทธา กับอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวสายบุญที่ไม่ควรพลาดเลยนะครับ นั่นก็คือ พุทธอุทยานมหาราชหลวงปู่ทวด จะตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านใหม่อำเภอมหาราชจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั่นเองนะครับ ถ้าใครเดินทางออกจากอยุธยามุ่งหน้าขึ้นทางเหนือ พุทธอุทยานมหาราชหลวงปู่ทวดจะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ ที่นี่คือแหล่งรวมจิตใจของชาวพุทธเลยนะครับ และเป็นจุดเช็คอินที่สำคัญที่คนผ่านไปผ่านมา โดยเฉพาะคนที่เดินทางผ่านเส้นทางสายเอเชีย จะเห็นองค์หลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ตั้งอยู่โดดเด่นแต่ไกลเลยนะครับ บรรยากาศที่นี่นะครับ เงียบสงบอบอวลไปด้วยพลังแห่งศรัทธา เหมาะสำหรับคนที่อยากมาหลบความวุ่นวายและเติมพลังใจให้ตัวเอง นอกเหนือจากความศักดิ์สิทธิ์แล้วนะครับ ที่นี่ยังเป็นจุดถ่ายภาพยอดนิยมอีกด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิวองค์หลวงปู่ทวดลานธรรม หรือบรรยากาศธรรมชาติรอบๆ เรียกได้ว่าสายบุญก็อิ่มใจ สายเที่ยวก็อิ่มภาพกันเลยทีเดียวนะครับ นอกเหนือจากนั้นนะครับ ด้านหน้ามีร้านค้าเล็กๆ ของชุมชน ขายของกินของฝาก และเครื่องรางให้เลือกติดไม้ติดมือกลับบ้านอีกด้วยนะครับ ถ้าใครมีโอกาสผ่านเส้นทางสายเอเชีย หรือแวะมาเที่ยวที่อยุธยาอย่าลืมแวะมาที่พุทธอุทยานมหาราชหลวงปู่ทวดกันด้วยนะครับ ที่นี่คือหนึ่งในจุดหมายของใจที่คุณจะได้ทั้งความสงบและแรงบันดาลใจกลับไปทำงานของเราต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ทางช่อง JJ Channel ก็ขอลาทุกท่านเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ